สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ กุ้ง Unseen ถิ่นไทยค่ะ จะพาทุกท่านมาชมยอดเขาเอเวอเรสต์ค่ะ แต่ว่ายอดเขานี้มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ นี่ค่ะ ฉายาว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ที่ทองผาภูมิค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าหน้าที่ท่านนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำชื่อค่ะ
ชื่อน้องก๊อตนะครับ
น้องก๊อต
ครับ
อ่า น้องก๊อตอธิบาย น้องก๊อตเป็นเจ้าหน้าที่ป่าลั่น
อ๋อ เป็นเป็นที่
ไม่ใช่ <laughs>
ใช่ครับเป็นบริการนักท่องเที่ยวที่นี่ครับ
โอเค อธิบายถึงยอดเขานี้หน่อยทำไมถึงชื่อยอดเขาเอเวอเรสต์คะ
จริงๆแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าเขาเครื่องบินครับ หรือคนเมืองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเขาลูกสอง อ่า แต่ว่าเมื่อเรามาเปิดท่องเที่ยวเงี้ย เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเขาเอเวอเรสต์ เพราะมันสูงที่สุดตรงเนี้ยครับ
อ๋อสูง
ใช่ แล้วรูปทรงก็คล้าย
ลูกทรงลูกทรงคล้ายๆเอเวอเรสต์
ๆใช่ครับ เหมือนที่
และแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงอ่ะ มันต้องมันต้อง โอ้ต้องนั่งรถ
ต้อง
four wheel
ครับ ต้องมาเป็น four wheel เท่านั้นครับ ที่ขึ้นมาบนนี้ได้
ค่ะต้องมาขึ้นรถที่
ครับผม ที่จุดชมวิวเนินสวรรค์ครับ
เนินสวรรค์แล้วก็จะมีรถ four wheel ของ
ครับ ทีมงานรออยู่ครับ
ทีมงานรอนะคะคันหนึ่งนั่งได้
ครับผม เต็มที่ไม่เกิน แปด คนจะดีกว่าครับ
แปดคนนะคะ
ครับ แปด คนถึง
ก็
สิบ คนครับ ประมาณนี้
นี่ค่ะ ยอดเขาเอเวอเรสต์เมืองไทยทองผาภูมินะคะ น้องโฟค่ะเมื่อกี้นั่งรถกับกุ้งค่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะ น้องโฟ
ครับ
อธิบายนิดนึงที่นี่มีไฮไลท์อะไรบ้างหรือว่าเด็ด ๆ ที่นักท่องเที่ยวทุกคนมาทองผาภูมิต้องมาแวะที่นี่ค่ะ
ที่นี่เหรอครับ ที่นี่ก็ต้องมียอดเขาแล้วก็อุโมงค์
อุโมงค์สามมิติ
ใช่ อุโมงค์สามมิติแล้วก็อุโมงค์สองพันที่เรากำลังจะกลับอะครับ ตรงนั้นอะจะมีน้ำตกเล็ก
แต่เมื่อกี้นะคะไฮไลท์ adventure ที่นี่ค่ะ อุโมงค์ที่เราจะมาถึงยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะ มันเป็น adventure จริงๆ ทุกคนต้องก้มหัวสุดๆ เลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับใช่ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง new chapter unseen ถิ่นไทย Unseen Thailand ของประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณน้องทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เรายังอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปลองถามนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเป็นไงคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ <laughs> ชื่อคุณโน้ตนะครับ
ชื่ออะไรคะ แล้วเป็นไงคะทริปนี้
ก็ตื่นเต้นดีครับ ตอนเข้าอุโมงค์ก็ได้ก้มได้ออกกำลังกายท้อง
อ่า
<laughs> ตื่นเต้นดีครับสนุกครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์กันนะคะ
อ้าวโอเค <laughs>
โอเค เดี๋ยวไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์กันค่ะ ขอบคุณค่ะ